แล้วก็ในวงที่แคบเข้ามาเนี่ยพวกพระเณรเราก็ต้องระวัง อย่าไปหลงไหลให้ ความอยุติธรรมแก่ธรรมะ ไปนอนเจ็บอยู่แล้วก็บ่นว่าธรรมะไม่ช่วย ที่จริงเป็นเพราะตนเองไม่เคารพธรรมะไม่สนใจในธรรมะไม่เสียสละในธรรมะ ไม่มีความกลัวไม่มีความละอายที่มากพอ ในการที่ตนละเลยต่อธรรมะปล่อยให้กิเลสเกิด เนี่ยลองทบทวนมาดูตั้งแต่ว่าคนที่เดือดร้อนขนาดหนักเมื่อถูกราดด้วยน้ำร้อน เป็นโรคเส้นประสาทเป็นบ้าเป็นกระทั่งตายไปก็มี เข้าใจว่าธรรมะไม่ช่วย ที่จริงเขาก็เป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมะไม่สนใจธรรมะหรือเข้าใจธรรมะผิดๆกลับกันเสียหมด แล้วให้ความอยุติธรรมแก่ธรรมะอย่างยิ่งคือเมื่อหนุ่มๆแรกๆนี้ไม่ศึกษาธรรมะเลย แล้วจะมาธรรมะช่วย ตอนจะตายนี่มันช่วยไม่ทัน หรือว่าเมื่อเรื่องมันเกิดมากอย่างนี้แล้วจะมาหาธรรมะนี่มันช่วยไม่ทัน คนที่เป็นโรคเส้นประสาทนั่นเราจะพูดธรรมะให้เขาเข้าใจนั้นมันไม่ไหวเข้าใจไม่ได้ เขากำลังเป็นโรคเส้นประสาทขนาดหนักเสียแล้ว เราไม่อยากจะช่วยก็ไม่สามารถจะช่วยให้เขาเข้าใจธรรมะได้ เราไม่สามารถจะธรรมะช่วยเขาได้ เพราะเขาไม่สนใจเมื่อเขากำลังสบายดีอยู่ หรือว่าเมื่อเขาสบายดีอยู่เขาไม่สนใจธรรมะจะไปให้ธรรมะช่วยเมื่อเขาเจ็บไข้จะตายลงอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ แล้วมันก็ป้องกันไม่ได้เสียแล้ว ทางที่ดีเราต้องมีธรรมะเพียงพอป้องกันโรคทางจิตป้องกันโรคทางประสาทได้แน่นอน เราก็เป็นคนที่มี สุขภาพดีทางกายทางใจ น่าจะแก่แล้วก็ไม่ฟั่นเฟือนไม่หลงไหล มีสติสัมปชัญญะดีจนกระทั่งดับจิตในวาระสุดท้าย และขอให้ เข้าใจและให้เตรียมพร้อมให้ถูกต้อง ถ้าอย่าไปโพลธนาว่าธรรมะไม่ยุติธรรมในเมื่อตัวเองนั่นแหละไม่ยุติธรรม และให้ความไม่เป็นธรรม หรือว่าเนรคุณธรรมะ พูดกันอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยปาฏิโมกข์ธรรมะ ประจำสัปดาห์ของเราวันนี้ มีว่าด้วยเรื่อง คนกำลังทำความอยุติธรรมให้แก่ธรรมะ ธรรมะเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับความเนรคุณหรือความอยุติธรรมมากที่สุดกว่าสิ่งใดๆในโลก ไอ้ที่คนได้รับความไม่เป็นธรรมนั้นยังไม่มากเท่าที่ธรรมะเนี่ยได้รับความไม่เป็นธรรมมากกว่า ในกรณีไหนๆหมด มันจะต้องระวังให้ดี ว่าโลกนี้จะเป็นไฟ ลุกขึ้นมาวันหนึ่งก็ได้ ในเมื่อคนยังให้ความอยุติธรรมแก่ธรรมะอยู่อย่างนี้ มีคนมากก็ใจจัดกันขึ้น แล้วคุณก็ไม่ค่อยได้คุณก็ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่เพราะนั้นไอ้เรื่องบางเรื่องที่ พูด ไม่ได้ฟัง เรื่องนั้นไม่พูดอีก เรื่องมันก็อาจจะไม่ตรงกับความประสงค์หรือความต้องการที่จะฟังก็ได้ เมื่อได้ฟังอะไรบ้างก็เอาไปคิดดู ที่ถ้าว่าใครรู้สึกว่าธรรมะไม่ช่วยพระธรรมไม่ช่วยบุญไม่ช่วยแล้วก็ต้องนึกถึงตัวก่อนว่าตัว ให้ความยุติธรรมแก่สิ่งเหล่านั้นเพียงพอหรือไม่ อย่าไปโทษบุญโทษ ธรรมะข้างเดียว ต้องโทษตัวเองว่ามัน ให้ความยุติธรรมแก่ธรรมะ หรือแก่บุญถูกต้องแล้วหรือยัง ทำบุญนี่ต้องรู้จักเลื่อนชั้นกันบ้าง ทำบุญเข้าข้างตัวเห็นแก่ตัวมันก็ไม่ช่วยอะไรได้มากนัก มันก็ช่วยได้นิดหน่อยไม่ใช่ไม่ช่วยเลยแต่มันไม่พอที่ช่วยดับกิเลสดับความทุกข์ที่เป็นไฟอยู่ในจิตใจ ทำบุญเอาสวรรค์อย่างนี้ไม่ดับกิเลส ได้มากเหมือนกับว่าทำบุญเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว ถ้าเราทำบุญเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็ดับกิเลสได้มากดับร้อนได้มาก ถ้าเราทำบุญเอาสวรรค์วิมานเอากาหากามสุขในสวรรค์อย่างนี้มันก็ไม่ดับกิเลส มันความร้อนในตัวก็ต้องมีมาก เพิ่มกิเลส จึงว่าให้รู้จักเลื่อนชั้นกันบ้างการทำบุญของทายกทายิกานี่ การทำบุญที่เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนั่นนะก็เลื่อนขึ้นมาเป็นทำบุญเอาหน้าเอาตามีเกียรติแล้วก็เลื่อนขึ้นมา เป็นทำบุญเอาสวรรค์ แล้วก็ทำเลื่อนขึ้นมาอีกทำบุญเพื่อทำลายกิเลสในภายใน ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วธรรมะช่วยแน่ ธรรมะช่วยได้แน่ ทำบุญในถึงขั้นที่ว่าเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวเองเสีย อย่าให้มีเรื่องตัวกูของกูอะไรขึ้นมา ทำได้อย่างนี้ธรรมะช่วยแน่ แต่ถ้ายังเป็นเรื่องทำบุญเอาหน้าทำบุญเอาสวรรค์นั้นมันไม่แน่ ถ้ามันไปเพิ่มกิเลสมากกว่าเดิมมันก็ต้องร้อนมากกว่าเดิม ถ้ามันไม่ได้อย่างใจก็ยิ่ง ร้อนใหญ่ยิ่งเกิดเพิ่มความทุกข์ขึ้นอีก เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปสมใจตัวหวังว่าจะได้มากมันกลับไม่ได้ คิดว่าทำบุญแล้วจะรวยแล้วกลับไม่รวยนี่ยิ่งเป็นทุกข์มากไปกว่าทีแรกอีก แต่ถ้าทำบุญทำลายเห็นแก่ตัวทำลายกิเลสทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วยิ่งสบายใจมากขึ้นมากขึ้น มันไม่หวังมันไม่อยากมันไม่อะไรมากเกินกว่าที่จำเป็น มันก็ไม่ยุ่งมากเรื่องมันไม่ยุ่งมาก ในที่สุดกล้าคิดว่าเราทำบุญนี่ไม่เอาอะไรเลยทำบุญให้ผู้อื่น คือทำบุญนี่บำรุงศาสนาไว้ศาสนามีอยู่เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นเถอะ ทำให้มีการศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติในศาสนานี้อยู่และเป็นประโยชน์แก่คนทุกคนในโลกเถอะเราไม่ประสงค์อะไรมันก็ยิ่งสบายนะ แต่ไม่เคยมีใครกล้าคิดอย่างนี้ คิดจะเอาอะไรเป็นผลเป็นกำไรเป็นวัตถุสิ่งของเป็นความสุขทางโลกโลกนี่ให้มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นทั้งนั้น นั้นโลกนี้จึงไม่ดีขึ้นความเป็นอยู่ในทางจิตใจของอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรก็ไม่ดีขึ้น เรื่องร้ายๆที่ไม่ควรจะมีในวัดก็มามีในวัดเหมือนกับที่มีอยู่แก่ชาวบ้านฆราวาสนอกวัด มีพวกที่เขามีปัญญาเขาก็ดูหมิ่นพวกพุทธบริษัทได้ เขาไม่อยากเป็นพุทธบริษัทชนิดนี้กันนี่ นั่นก็แปลว่าเราช่วยกันทำลายศาสนาเสียเอง เหมือนกับที่ว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าศาสนาจะเสื่อมหรือศาสนาจะเจริญก็เพราะพุทธบริษัทสี่นั่นแหละทำผิดหรือทำถูก ควรจะทำให้ถูก นี่มันค่ำแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปไม่ได้นะมีไฟฉายกันเลย หรือว่าไปดู ภาพสไลด์กันอีกก็ได้คือคนเหล่านี้ไม่เคยดูก็ไปที่กุฏิให้เณรฉายให้ดู